สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ยบางหันเน็ตหลุดจากเพื่อนๆ เมื่อกี้เน็ตหลุดไม่ได้ทำอะไรเลย เสียดายเสียดาย เน็ตหลุดค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้นี่ แม่หน่อยกำลังทำกับข้าวค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้เน็ตหลุดขอโทษด้วยนะคะ โอ้ ส่งพี่เก่าไปไหน ชั่วโมง เราก็สิขึ้นไล่ตามมือเลยมืดหมด ไปอยู่ในห้อง สวัสดีค่ะ คุณยายนุช ใครเนาะเนาะพิมพ์อะไรนี่เนาะ นบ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 ลบเลิฟจ้า ยายนุชเมื่อกี้ขึ้นไลฟ์อยู่แต่เน็ตค่อยหลุด <laughs> ก็ได้ถามผู้เจ้าอยู่ยายนุชเมื่อกี้นี่เน็ตหลุดเขาก็ได้เปิดขึ้นได้เออ โพดบ่เออกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่เด้อจ้า ทำกับข้าวอยู่ยังไม่เสร็จ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาห้องไลฟ์สดยายหน่อยขอบคุณค่ะหกล้านอุตาสองนบเลิฟขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ คุณยายเมื่อกี้เน็ตหลุด <laughs> เน็ตหลุด อุตส่าห์ว่าสิไลฟ์สดถ่าถ่าเพื่อนไหม นี่เขาก็เปิดขึ้นได้นี่นี่เออ ถ้ามันเน็ตว่าดีได้หยังกิน ว่าสิแกงคำหูจักว่าแกง